ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใด
แม้ระยะเวลาเพียง 7 ปี ต้นไม้หลากหลายชนิดก็เจริญเติบโตบนคะนาอย่างแน่นขนัด ซึ่งเป็นผลงานของพี่คำนึงเจริญศิริ อดีตหนุ่มโรงงานที่เคยใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือนนับ 10 ปี
ก็มีความสุขดีไหมสมัยนั้นก็ คือเราก็อยากจะไปทำงานมีอาชีพที่มั่นคงมีอาชีพเป็นเงินเดือนอะไรประมาณนี้เพราะว่าอยู่บ้านนอกเนี่ย ทำการเกษตรเราเคยทำแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจอแล้งเจออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่น่าทำไม่น่าอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเคยทำนา60ไร่ ปีแรกเนี่ยได้300กระสอบแต่พอปีหลังเนี่ยได้แค่10ถุงปุ๋ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เลยต้องเอ๊ะอะไรล่ะที่มั่นคงในชีวิตนะครับหลังจากนั้นก็ได้ขออนุญาตพ่อกับแม่แล้วก็เดินทางไปกรุงเทพนะครับ ตอนนั้นก็ใช่เลยนะครับพอได้เงินมาตอนแรกก็ส่งทางบ้านบ้างทางส่งทางบ้านแต่พอพักหลังเนี่ยก็เริ่มจะ ไม่พอจ่ายบ้าง <laughs> เพราะว่ามีเพื่อนฝูงเยอะและได้กินเที่ยวเสพเมาแล้วก็ผมนี่ต้องยาวรุงรังใส่รองเท้าบูทใส่กางเกงยีนอย่างเงี้ยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เมื่อไหร่ก็จับกลุ่มเพื่อที่จะตั้งวงกินเหล้าพบปะกันอย่างนั้นนะครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าสมัยนั้นก็คือ นั่นแหละคือความสุข
ขณะที่ทำงานโรงงานอุตสาหกรรม มีเงินเดือนประจำ แต่ติดอบายมุขเล่นการพนันทำให้เงินเดือนแทบไม่พอใช้ ต่อมาเขาได้กลับมาทำธุระที่บ้าน และมีเหตุการณ์ที่นำสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิต
ก็ที่แรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะกลับมาบ้านนะครับแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ให้กลับมาบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทีนี้นะครับแล้วก็มีงานแต่งงานอะไร ในชุมชนนะครับก็เลย พอกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยสมัยแต่ก่อนที่ตั้งวงกินเหล้าชอบกินเหล้านะครับพอตั้งวงกินเหล้าเสร็จเนี่ยก็จะมีชาวบ้าน เขาเอาต้นไม้มาปลูก นะครับซึ่งเป็นต้นยางนาแล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกว่าปลูกต้นไม้จะมีค่าเหมือนทองคำ นะครับผมก็เลย สนทนาแล้วก็โต้เถียงเขาว่าโอ้เมื่อไรมันจะโตเมื่อไรจะได้ตัดเมื่อไรจะได้ขายอย่างเงี้ยนะครับคุยกันไปคุยกันมาแล้วเขาก็โยนหนังสือเล่มหนึ่งให้อ่านนะครับผมก็เลยเปิดอ่านหนังสือเล่มนั้นนะครับจนท้ายที่สุดก็ มีคำที่ อยู่ในหนังสือเล่มนั้นเขาบอกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน นะครับซึ่งเขาไม่วิ่งหาเงินแต่ว่าจะทำยังไงให้ เงินวิ่งมาหาเขา และสำคัญที่สุดเขาไม่วิ่งหาเงินแต่ว่าเขาจะสร้างความสุข สร้างสวรรค์บนดินในนาของเขานะฮะซึ่งพออ่านดูแล้วมันก็ เลยอยากจะรู้จักว่าคำว่าปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยรู้จักคำว่าปราชญ์เลยแล้วก็เขาก็คุยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเขาจะอยู่แบบพอเพียงเขาไม่อยู่แบบทุนนิยม ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าทุนนิยมกับพอเพียงเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตเราก็ไปอยู่ในระบบโรงงานอุตสาหกรรมตลอดนะครับแต่พอได้ อ่านเสร็จปุ๊บก็เลยอยากจะเข้าไปเจอตัวว่าคำว่าปราชญ์เนี่ยเป็นยังไง หลังจากนั้นก็เลยแทนที่จะแบกเป้เข้ากรุงเทพเหมือนเดิมผมก็เลยตัดสินใจที่จะแบกเป้เข้าไปหา ปราชญ์ชาวบ้านชื่อว่าพ่อคำเดืองภาษีนะครับ
หลังจากไปอบรมกับพ่อคำเดืองภาษีและศึกษาเรียนรู้กับนักปราชญ์หลายท่าน พี่คำนึงได้กลับมาทำในพื้นที่ของตนเองโดยใช้พื้นที่บนคันนาปลูกกล้วยน้ำว้านำร่องและปลูกพืชผักรอบหลุมกล้วยอีกทั้งยังปลูกไม้ป่าหลายชนิดโดยไม่กลัวเสียที่ทำนา
คำว่าเสียที่นาเนี่ยก็คือใจเนี่ยอยากจะ ปลูกต้นไม้ให้โล่งแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับไอ้กลัวเสียที่นาผมว่าผมไปดูรูปแบบของ หลายๆคนแล้วก็ไม่ได้เสียอะไรเราก็ยังปลูกข้าวอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะแบ่งล็อกหน่อยว่าตรงไหนที่จะมีต้นไม้ใช่ไหมฮะตรงไหนจะมีผักมีของอยู่ของกินนะฮะไม่ใช่ว่าจะทำปลูกข้าวก็ข้าวอย่างเดียวนะครับเพื่อที่เราผมก็ต้องการที่จะสร้างตรงนี้เนี่ยเป็น มีพ่อมีแม่มีครอบครัวลูกหลานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้เราก็จะมีอาชีพมีอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับซึ่งที่นาเราก็อยู่เหมือนเดิมแต่แถมยังมีต้นไม้ที่จะ เป็นบำนาญชีวิตให้เราด้วยนะครับ
บนเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ พี่คำนึงได้ขยายพื้นที่บนคันนาให้กว้างขึ้นเพื่อปลูกไม้ป่าปลูกไผ่และพืชสมุนไพรโดยปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงปัจจุบันต้นไม้บนคันนาเจริญเติบโตมากขึ้นซึ่งเขาก็ยังปลูกข้าวไว้กินได้เหมือนเดิม
นาข้าวที่โดนร่มไม้เนี่ยมันเสียหายไหมฮะ
ก็มีบางส่วนที่เสียหายประมาณสักเม็ดหนึ่งนะครับ ซึ่ง พอมาเฉลี่ยแล้วก็คิดดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำข้าวก็ได้ประมาณสัก2กระสอบป่านอย่างเงี้ย ก็คิดเป็นราคาเงินก็ได้ประมาณสัก เท่าไหร่นะ 2,000 บาทนะครับในนาบิ้งหนึ่งแต่นี่อาจจะลดเหลือประมาณถ้าปลูกข้าวหลังจากปลูกข้าว หน้าแล้งเราก็ปลูกพวก ข้าวโพด ปลูก อะไรละฮะปลูกฟักทองปลูกอะไรได้ปลูกมันเทศมันอะไรได้นะครับซึ่งก็สามารถที่ยังมีแสงเข้าถึงนะครับแต่โซนที่อยากได้คือเราข้าวเนี่ยอย่างทำไปเนี่ยบางทีราคามันก็ลดต้องตามตลาดอะไรต่างๆเราก็ยังมีข้าวไว้พอกินนะครับและก็ยังเหลือแบ่งปันเหลือ ยังจำหน่ายได้ส่วนต้นไม้ที่มันไม่มีเลยเนี่ยความร่มเย็น แล้วก็ปุ๋ยอะไรต่างๆพวก ได้ กิ่งไม้มาทำฟืนมีเห็ดออกเนี่ย ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาเงินเพื่อที่จะไปซื้อใช่ไหมฮะและก็รายได้จากตรงนี้เนี่ยในบนคันนาเนี่ยแทนที่จะปล่อยว่างเลยไม่มีรายได้ไม่มีต้นไม้ไม่มีผักไม่มีหน่อไม้เลยเนี่ยมันก็จะ เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็น้อยกว่าที่จะมีคันนาแบบมีต้นไม้ด้วย
ช่วงแรกของการกลับมาอยู่บ้านและทำเกษตรตามแนวทางทฤษฎีใหม่ ไม่มีใครเห็นด้วยกับพี่คำนึงเพราะเป็นเรื่องแปลกของคนในชุมชน
ตอนแรกไม่เห็นด้วยครับ เขาก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ผมเนี่ยกลับไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิม นะครับก็ ทั้งพี่สาวทั้งพ่อนะครับแล้วก็คนในชุมชน นั่นแหละฮะก็บอกว่า แบบนี้ทำไม่ได้หรอกมันต้องมีเงินทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็วัวควายกินทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ไฟไหม้นะฮะทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็แล้งตาย
ไม่รู้สึกอะไรแล้วพอก็ห้ามแล้ว ห้ามไม่ให้ทำ ห้ามนี้ห้ามไปห้ามมาก็ยิ่งทำผมก็เลยหยุดห้าม
อ้าวไม่ว่าอะไร
ทำยังไงก็ทำไปเลยว่าอย่างนี้ ผมไม่รู้จะว่ายังไงแต่ผมไม่ ทำว่ามันเสียที่หน้าเนาะผมว่าอย่างนี้
ก็คนแต่ก่อนเนาะ
ที่หน้าก็เพิ่งซื้อใหม่อีก
ใช่
เพิ่งซื้อไปได้ 2-3 ปีเอง ไม่ทันได้ทุนคืน <laughs> อะไรเขาว่า เอาว่าเขา อย่าทำ เขาก็ยิ่งทำยิ่งปลูก ต้นกล้วยต้นอะไร
ครับ
ต้นไม้ต้นกล้วยหลายอย่างเลยผมก็เอ้าทำอะไรก็ทำไป
ไม่เหมือนชาวบ้านสมัยตอนทำใหม่ๆนี่เพื่อนบ้านเขาว่าอะไรไหมอะ
เขาว่าคนบ้านะแต่ก่อนเนาะ ชาวบ้านเขาก็ว่ามันเสียที่นาเนาะ
อืม
เขาว่าอย่างนั้นแหละ <chuckles>
เราก็ว่าเป็นคนบ้า
เออเขาว่าคนบ้า
แล้วเดี๋ยวนี้เขาว่ายังไงครับ
ไม่รู้ <laughs>
เดี๋ยวนี้ทำตามเหรอ
ทำตามบางคนเขาก็ตามตามนะถ้าใครมีที่นาเขาก็ตามตาม
ก็ตอนนั้นนะพอรู้สึกว่าเจอคำนี้เยอะๆนะครับเจอคำนี้เยอะๆเสร็จปุ๊บมันรู้สึกว่าโอ้โหเรายังไงล่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรือบนโลกใบนี้ที่เราจะมาทำเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงทั้งที่เราก็ตั้งใจทำเรื่องนี้เนี่ยให้พ่อกับแม่ให้กับครอบครัวโดยที่จะลดรายจ่ายและก็สร้าง พื้นที่เนี่ยมีแหล่งอาหารมีอะไรไว้ให้กับพ่อกับแม่ทั้งที่เรามีเจตนาดีแต่ทำไม ในครอบครัวไม่เข้าใจนะครับเราก็เลย ตั้ง คุยกับฟ้ากับดินเลยว่า เราลูกที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย คนนั้นมันตายไปแล้วแต่ลูกคนใหม่ที่เกิดมาคราวนี้เนี่ยจะขอมาเดินตามทางแนวของเศรษฐกิจพอเพียงเพียงอย่างเดียวนะฮะผมก็เลยตั้งปักธงที่นี่ว่าจะ ไม่ออกไปไหนเลยถ้าผมทำไม่ได้
ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาต่อแนวทางทฤษฎีใหม่แม้มีอุปสรรคต่างๆพี่คำนึงสามารถผ่านมาได้ด้วยดีจนกระทั่งต้นไม้เจริญเติบโตโดยเขายังมีข้าวมีพืชผักไว้กินทำให้คนในชุมชนเริ่มทำตาม
ในบ้านนี้เขาพูดหลายคนนะ
เขามีทำตามแล้ว
ทำตามหลายคนนะแต่คนละนิดละน้อยนะ
ครับ
ก็ไม่ทำหลาย ทำคนละ ร้อยต้นร้อยอะไรนี่ก็มีนะ
แล้วพ่อดีใจไหมอะที่มีคนมาทำแบบลูกชายพ่ออะ
ครับทุกวันก็ผมไม่ว่าอะไรแล้วทำแบบ นี้ก็ เห็นผู้ว่าเห็นอะไรมาก็ค่อยดีใจแล้วเห็นเขาปลูก เขาได้งบมายกบ้านยกอะไรให้ก็ผมก็ดีใจเนี่ย
ต้นไม้มันโตขึ้นแม่ชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจ
ภูมิใจไหมครับแม่มีลูกมาทำแบบนี้
จะ ภูมิใจมาก
ดึกไม่เมาแล้วเมาก็
นาประสิทธิ์พันต้นเกษตรกรบ้านสุขสำราญ
ช่วง มีนานะ ก็
ในอดีตไม่เคยคิดจะปลูกต้นไม้แต่หลังจากไปอบรมกับพ่อคำเดืองภาษีและคบคุ้นกับพี่คำนึงเขากลับมาปลูกต้นไม้อย่างมากมาย
แต่ ผมปลูกต้นกระ ยา ไปอบรมกับคุณหนึ่ง ก็เลยแต่ก่อน เห็นต้นไม้ได้ตัดทิ้งเลย นี่เห็นพ่อ คำเลืองพูดเรื่องต้นไม้ก็มีประโยชน์เยอะเลย ผมก็ ครั้งแรกก็แค่7 กว่าต้นเองตอน52พออบรมครั้งที่สอง ถ้ามีที่เยอะกว่านี้จะปลูกเยอะกว่านี้นะเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไม่รู้
น้าไม่กลัวว่ามันเสียที่เหรอปลูกป่าครับ
ครับ แต่เสียที่ตรงนี้แบบไอ้ตามคันนานี่ปลูกแบบห่างๆเสียก็ช่างได้ทางข้าวได้พอเพียงกินแต่อันนี้ อนาคตมัน ถ้าใหญ่เท่านี้ก็ไม่ถึง20 ปีนะมันก็ มูลค่าเยอะนะ แต่ให้ลูกหลาน ผมจะปลูกไปถึงนู่นแล้วพูด บอกแล้วก็ต้องทำไม่ได้กลัวเขาว่าได้แต่คุย ผมก็สู้จนถึงนู่นสุดทางไปตะครองนู่น
แล้วตอนนี้เห็นต้นไม้โตน้ารู้สึกไงครับ
เดี๋ยว
อา
ปลื้มใจนะ
อา
ก็
ดีใจ
พอใจดีใจไม่ใช่ถ้าผมมีแค่นาแค่ ที่เดียวนะ กินนาแค่นี้ถ้าสมมติว่า รวยเหมือน20-30 ไร่ ผมจะทำอย่างนี้ทุกทีก็ปลูกไปจนหมดนะแต่นี่มีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ในเรื่องของเรื่องทำจริงเนี่ยผม
เช่นเดียวกันกับน้าวิเชียรพงษ์สวัสดิ์เกษตรกรบ้านสุขสำราญในอดีตไม่เห็นด้วยกับการปลูกต้นไม้ในนาข้าวแต่หลังจากผ่านการอบรมจึงเกิดความเข้าใจมากขึ้นปัจจุบันเขาปลูกต้นไม้กว่า 3,000 ต้น
ตอนแรกๆนี่น้าบอกคนอื่นที่ปลูกต้นไม้ว่าเป็นคนบ้า
ครับก็
อืม
ทำนองนั้นแหละก็ปลูกทำไมมันไม่ได้ตัดใช่ไหม
อืม เออ
คนเรา พูดเรื่องต้นไม้เนี่ย
เออ
คำว่าไม่ได้ตัดเนี่ยต้องมาก่อน
เออ
ป
ใช่
ลูกไปทำไมไม่ได้ตัดเอา
เออเออ
เราตอนนั้นยังไม่ได้ไปอบรมไม่มีคำตอบไม่มีตอบไม่ได้ว่า
เออ เออ ตอบไม่ได้ตอบเขาไม่ได้ อืม
พอได้ไปอบรมมานี่ทีนี้ตอบเขาได้ว่า
อืม อืม
ตอบเขาได้เลยว่า
อืม
ปลูกทำไมต้นไม้
อืม
เอาแล้วไม่ได้ตัดเอาแล้วจะไปไหนถึงไม่ได้ตัดเขาว่าตายก่อน
อืม อืม
แล้วมีใครในโลกนี้ที่ไม่ตาย
อืม เออ
ทุกคนก็ตายกันหมดใช่ไหมแต่ว่าเรายังมีลูกหลานไว้ให้
อืม อืม อืม
ถ้าเราไม่ปลูกลูกหลานก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม โอ้
ต้นไม้แล้วรู้สึกไงบ้างครับน้าเดี๋ยวนี้
โอ้ภูมิใจที่ว่าเราได้ปลูกเองเนาะ
เป็นยังไงบ้าง เออ
แต่ลูกหลานสบายแล้ว
อืม
เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรเนาะ บางคนว่าปลูกทำไมลูก ตัวเองไม่ได้ใช้ก็เอาลูกหลานก็ยังมีอยู่เนาะ
อืม อยาก ปลูกฝังให้ลูกให้หลานบ้างเดี๋ยว
ลูกหลานนะ
ถ้าไม่ได้ปลูกเนี่ยไอ้ลูกหลานเขาจะว่ายังไงเห็นเขาคุยกัน
ลูกหลานแล้วเดี๋ยวด่าปะเดี๋ยวตายไปลูกหลานมาเอาแล้วหน้าตาเคยทำไมไม่มีต้นไม้
เออ
ลูกหลานจะแช่งเราอีกใช่ไหม
เออ
นาคนอื่นทำไมมีต้นไม้นา
นาของเรา
ทำไมได้นาของเราทำไมไม่มีต้นไม้
นอกจากจะสนับสนุนให้คนในชุมชนปลูกต้นไม้ในพื้นที่ส่วนตัวแล้ว พี่คำนึงยังเป็นผู้นำชาวบ้านปลูกป่าในที่สาธารณะ และทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อทำโครงการการจัดการดินน้ำป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ชุมชนบ้านตามา บ้านสุขวัฒนา และบ้านสุขสำราญ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เริ่มจากที่ตัวเราเองเนี่ยทำก่อนจนมันเห็นผล แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายไป กับสมาชิกในชุมชนหลังจากนั้นก็มาประชุมร่วมกันนะฮะในสมาชิกชุมชนที่มีแนวคิดเหมือนกันแล้วก็ไปขับเคลื่อนใน6ไร่ก่อนนะครับที่แรกนะครับก็ทำเรื่องยุทธศาสตร์กล้วยๆนะครับก็คือที่จะสร้างป่าชุมชนได้ยังไงนะครับหลังจากที่เราประสบความสำเร็จจาก6ไร่ก็ขับเคลื่อนมาต่อในพื้นที่24ไร่ต่อ คนที่ไม่มีที่ดินทำกินนะฮะไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับก็จะจัดแบ่งเป็นล็อกล็อกนะครับ24ไร่เราแบ่งประมาณสัก20แปลงนะครับเพื่อที่จะคนละ1ไร่ นะครับแล้วก็จัดระบบน้ำให้นะครับโดยที่มี ที่ดิน1ไร่แล้วก็ระบบน้ำให้ฟรีดินฟรีนะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยฟรีเพียงแต่มีเงื่อนไขว่าคุณต้องทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานห้ามทำเกษตรเชิงเดียว
ลุงคมชึรำเกษตรกรบ้านตามา
ประชุมประชาคมเนาะ
สมาชิกรุ่นแรกของโครงการ
พยายามไปช่วยอบต
ก่อนหน้านี้เขาทำนาแต่หนี้สินพอกพูน
เสียดายแต่ผมมีถ้ามี
จนต้องขายที่นาใช้หนี้
อันนี้ได้
ของพ่อนี่ไม่มีที่ทำกินมาตั้งแต่เดิมเลย
อ๋อแต่แรกก็ทำนาเหมือนกันทำนาก็มีแต่หนี้สินก็หมดไร่หมดนานั่นแหละ หมดก็เลยหยุดพักประมาณ10 ปีก็เลยเพิ่งมาทำตรงนี้2 ปี ก็พออยู่ได้ครับพออยู่ได้
เอามันทำนาทำไมมันเป็นหนี้จนโดนยึดนะ
โอ้ <laughs> ก็ไม่ไหวแล้วทำนามีแต่เพิ่มนี่เพิ่มนี่เพิ่ม ก็เลย หมดหน้าหมดไร่เลยหมดเลย
หลังจากเข้าสู่โครงการโดยทำประโยชน์ในที่ดินเพียง1ไร่ซึ่งทำตามแนวทางทฤษฎีใหม่
ตอนอยู่บ้าน
ลุงคมกับป้าพุ
อยากลำบากมากค่ะ
พอมีอยู่มีกินมีคุณภาพชีวิตดีกว่าในอดีต
เลมาก
ยายก็คิดมากก็เลย
ครับ
ถ้าไม่มีโครงการตรงนี้นี่มีทางไปไหมครับตอนที่โดนยึดนาแล้วเนี่ย
สบาย
ไม่มีแล้วครับ ดูแล้วไม่มีทางไปแล้วแก่แล้วไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนได้เนาะก็มีแต่อยู่บ้านแหละอาศัยลูกอาศัยหลานนั่นแหละ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องอาศัยลูกหลานแล้วอยู่กับตายายก็
ครับ
พอได้แล้ว ลูกหลานแกเขาก็หากินแยกกันไปหากินครอบครัวเขา สองตายายก็อยู่
ทำสวน
ก็ ทำสวนก็อยู่
ครับ
ก็สองตายายก็พออยู่ได้ เงินก็พอมีใช้ขายนู่นขายนี่บ้างเนาะขายหลายอย่างเดี๋ยวสับเปลี่ยนกันไป
แล้วที่มีแค่1ไร่มันพอหรือเลี้ยงครอบครัวไหมครับ
พอค่ะ
แค่นี้ก็ผมว่าพอเนาะพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วแค่นี้
จ้ะ
เอาเกินก็มันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวค่ะแค่นี้
แค่นี้ก็พอ
ปลูกหมุนเวียนไป
ดูแลได้แล้ว
แล้วปัจจุบันแม่มีหนี้มีสินไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
หลังจากขายที่นาใช้หนี้หมดก็ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ พอมีเงินเก็บไหมครับทุกวันนี้
ค่ะมันก็มีบ้างเลยค่ะ
ก็ยังไม่เยอะ
<laughs> ก็พอมีบ้างเลยค่ะแต่ไม่เยอะค่ะ
ก็พอได้ใช้ ได้เก็บบ้าง ไม่ถึงกับ
2-3 หมื่นก็พอมีไว้ค่ะ
เทียบตอนที่ทำนาใช้เคมีและตอนก่อนโดนยึดที่นากับทุกวันนี้ ชีวิตมันดีกว่ายังไงอะ
ทุกไปนี่มาได้ทำเกษตรกรนี่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีกว่าทำ
ดีกว่าทำนาอีกค่ะพูดตรงๆเลยค่ะ
โอ้
พอใช้พอกินเหลือบ้างค่ะ
โอ้
เก็บสะสมบ้างค่ะ
ครับ
อย่างนั้นแหละค่ะ
มันเป็นตะงึดเนาะ
<laughs>
ไม่ต่างจากครอบครัวของน้าชุมบุญมากเกษตรกรบ้านตามาที่ไม่มีที่ดินทำกินจึงต้องไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพมหานคร
ต้นไม้ก็ เป็นร่มพอดีเลย
แต่ถูกนายจ้างโกงจนต้องเป็นหนี้เป็นสินต่อมาจึงเข้าร่วมโครงการ
แม่บางที่ไปยกขึ้นยังจะได้
การจัดการดินน้ำป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ยิ่งบาน
แล้วทำไมเชื่อ แนวคิดเชื่ออะไรของหัวหน้าคำนึงอะครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะเพราะมันรกมากก็คงไม่ไหวอะมั้ง <laughs> พอทำไปทำมา ดูต้นกล้วยต้นอะไรมันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้น แล้วมันมีกำลังใจแล้วหัวหน้าเขาก็เคยมาพูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้เรามีกำลังใจขึ้นเขาไม่ทิ้งเราใช่ไหม เขามาชวนให้เราทำแบบโน้นแบบนี้เราก็มีกำลังใจขึ้น ก็เลยคิดว่าโอ้ เราพอไปไหวนะตาเนาะ
อ่า
คิดว่าแบบนี้ประวัติของเราตอนแรกๆไปทำก่อสร้างก็ไม่ดีขึ้นอะไรไม่ดีขึ้นหรือมีแต่ติดหนี้กับหนี้ เขากินเหล้าเนี่ยติดเหล้ามากๆเลยเนี่ยติดมากๆเลยมือสั่นไงเลย
อ๋อ
ขนาดกินน้ำกินข้าวมันอย่างเงี้ย ติดมากๆจนหัวหน้าว่าโอ้เลิกได้เหรอ
อ่า
ผมพยายามทำให้ได้ มาอยู่จุดนี้แล้วผมจะทำให้ได้เลยติดเหล้าเนี่ยผมจะไม่ขอกินอีกถ้าผมเลิกได้ ตาแค่บางเงี้ย
ตอนนี้คือเลิกยังอะ
เลิกแล้วค่ะ
อ๋อ
เลิกแล้ว
ตอนเลิกเหล้าใหม่ๆมันเป็นไงมันสั่น
ครับ สั่น
มันอยากใช่ไหม
อยาก
แล้วเอาชนะมันยังไงอะ
ก็น้ำร้อนแหละ สมุนไพรเรานี่แหละ
ต้ม
ครับเด็ดแถวนี้นะ ดอกขาวๆกับอ้อยสองอย่างเอง
ต้นอ้อยต้มกิน
ก็ วันละหม้อสองหม้อ
ต้มกิน
ต้มกิน
กินครับพักแล้วก็นอน
แบบว่า
ทำงานมั่งไปถากไปอะไร
ตอนนี้เลิกมาได้กี่
นี่ก็มาประมาณ
เดือนแล้ว
เป็นพรรษาหนึ่งแหละก็ ประมาณ3 เดือน
มันสบายตัวขึ้นไหมฮะ
ครับก็ดีกว่าเก่า
จากหนุ่มโรงงานอุตสาหกรรมทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้กับนักปราชญ์หลายท่านจึงหันหลังให้เมืองกรุงมุ่งมาพัฒนาบ้านเกิดเพื่อคืนผืนป่าให้แผ่นดินคืนถิ่นสร้างชุมชนหลังจากของตนเองประสบความสำเร็จแล้วเขายังมีจิตอาสาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจัดทำโครงการการจัดการดินน้ำป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตัวอย่างของพี่คำนึงเจริญศิริจึงเป็นตัวอย่างให้คนหนุ่มสาวได้อย่างดีครับ
ที่จริง ตรงนี้เนี่ย ผมก็เห็นต้นแบบที่ ท่านไม่เคยเหน็ดเหนื่อยไม่เคยย่อท้อเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างเช่นในหลวงที่ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์แต่ทำไมเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งผมก็ เป็นลูกของท่านคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำยังไงทิ้งจะต่อจิ๊กซอว์ให้เต็มชุมชน แล้วก็ขยายไปตำบลขยายไประดับอำเภอจังหวัดระดับประเทศหรือระดับโลกเพื่อที่จะช่วยโอบอุ้มโลกให้อยู่ร่วมกันอย่าง สันติสุขอย่างร่มเย็นสงบสุข
หนุ่มสาวเจ้าอยู่หนใดเล่ากลิ่นหอมดอกข้าวยังชวนให้ชมท่ามกลางกระแส ทุนนิยมสังคมแห่งนี้ย คอยเธอ สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไร แค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไร ซึ่งเคมี ขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติ แห่งเกษตรอินทรีย์ ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขี ให้ผืนธรณีจงรับฟัง